สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สอง พาทุกคนมาทำบุญครับผม ทำบุญ ให้คิดให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ ให้กับผีสัมภเวสีครับผม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เมื่อวานวันหวยออกแล้วก็ ผมก็ได้เสี่ยงโชค ถูกรางวัล วันนี้ก็เลยสาวก็เลยชวนมาทำบุญครับผม วัดหลวงพ่ออี๋ สัตหีบครับผม อืม วัดหลวงพ่ออี๋ครับผม ขอพรได้หนึ่งข้อ แล้วแต่ใครจะขอพรนะครับผม หลวงพ่ออี๋ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ทุกคนมาสักการะบูชามากราบไหว้บูชา นะครับ สวยงามครับ มากับพี่สาวคนนี้ รับเอาบุญกุศลกันทุกคนนะครับผม ขอทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ วันหวยออก สำรวมนิดนึงครับผม ถูกหวย ครับผม นะครับ ประชาชนก็มาจาก ทั่วทุกมุมนะครับผม มาสักการะบูชา โอเค วัดหลวงพ่ออี๋ เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ รับเอาบุญกุศลนะครับผมตรงบริเวณรอบวัด ศาลาการเปรียญกำลังสร้างอยู่ครับผม ใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกเดียวกันก็มาทำบุญ วัดหลวงพ่ออีกันได้ครับผมอำเภอสัตหีบครับผมจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวพาไปดูนะ <laughs> ว่า ร้อนมากเลย ว่าทำไมถึงพามาทำบุญพอดีพี่สาวก็แก้บนไว้ก็บนไว้อย่างเงี้ย ก็เลย พาชวนมาชวนเป้มาอย่างเงี้ยเป้ก็เลย ตาปูก็เลยมาครับผมพามาพามาทำบุญแต่งแต่ง ดูนะครับ จริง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  เห็นไหมเอ่ยมันคืออะไร มันคืออะไรเห็นไหมครับ มันเห็นไหมครับลูกผมให้โชค ลูกผมให้โชคครับผมลูกลูกตาปูให้โชคออกบ่อยมาก เนี่ยครับจิ้ว เห็นไหม <laughs> ดีใจหลายๆเมื่อวานอยู่ในห้องตอนที่ รางวัลตอนที่ว่าเขาออกรางวัลใช่ไหมรางวัลที่หนึ่งรางวัลสองตัวล่างอ่ะมันเอ้ยรางวัลสองตัวล่างมัน มันมันซื้อแปดสองเนาะ มันไม่ถูกแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกข้างหลังนั่งอยู่นี่นั่งกินข้าวอยู่ตอนที่ว่าทำคลิปเสร็จนะครับพอก็บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเลขทางรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกสามสี่เจ็ด สองห้าแปด ดีใจมากวันนี้ก็เลยพามาทำมาทำบุญครับผม อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรรับรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลส่วนกุศลกันทุกคนนะครับ รับเอาบุญรับเอากุศลทุกคนครับผมที่มาทำบุญในวันนี้ครับผม ดีใจมากๆเลยครับ ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับนะครับนะครับมันออกเรื่อยๆนะครับผมตามเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องตาปู Channel นะครับผมแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งให้ช่องตาปูด้วยนะครับ วันนี้เอาบุญมาฝากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ